ตอนนี้ค่ะ เราก็นั่ง BTS นะคะจาก หมอชิดนะคะ มากันที่BTS พญาไทค่ะ เราจะไปต่อ Airport Link ไปสุวรรณภูมิกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไปที่ไหนกัน
Gifze journey ติ้งติ้งติ้ง
ใช่ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็ขึ้นมาต่อ Airport Link แล้วนะคะทุกคนกับกระเป๋า1ใบ
더는 참을 수 없을 것 같아. 거짓말로 흔들어 난 나를 모든 게 다 상처로 남아.
นี่นะคะเราก็มา ทานอาหารเช้ากันที่โรงอาหาร ฟู้ดคอร์ทชั้น1แล้วก็แลกคูปองมา100บาทนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือ75บาทพร้อมน้ำอีก1แก้ว15บาทค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะสุวรรณภูมิค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ไปรับตั๋วกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลัง เดินไปเกตนะคะ เกตของเราก็คือ A7 จ้ะแม่ ก็ไกลอยู่พอสมควร ไปค่ะ
놓아줄게 널 이제는 leave me by But you still in my, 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 in my mind.
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ จังหวัดน่านค่ะ Gifze Journey นะคะ EP นี้เราจะมาน่านกันค่ะ ไปดูว่ามันจะสนุกแค่ไหน ไปกันเลย มาถึงแล้วค่ะ จังหวัดน่านท่าอากาศยานนะคะ ท่าอากาศยาน น่านก็คือเข้ามาคือต้องกรอกเอกสารเยอะแยะเลย มันจะเป็นแบบให้สแกนออนไลน์ก็มีนะ หรือว่าใครจะกรอกกับเจ้าหน้าที่ก็ได้ นี่ค่ะถึงแล้ว สนามบินเมืองน่านค่ะทุกคน เนี่ยพอเราเข้ามาแล้วอะพอเรากรอกนะคะ เราจะต้องมีเอกสารก็คือมีบัตรประชาชนกับ ใบอันนี้นะ ว่าเราพักที่ไหนอะไรยังไงนะคะทุกคน ไปกันต่อค่ะ
There's no reason why, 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 reason why.
นี่ค่ะเราก็นั่งสองแถวนะคะ คนละ30 บาท ติ้ง นี่ มาถึงแล้วค่ะทุกคน
เป็น ห้องใหญ่นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็อีกวันหนึ่ง
นี่จะเป็นที่พักของเราค่ะ
จะเป็นห้องเล็กสองห้อง
ใช่ค่ะ
ไม่เค็มใช่ไหมครับ
เต็มมากเลยค่ะ ขอบัตรประชาชนจ้ะ แต่จริงๆใส่เป็นเสิร์ฟไว้ หมายถึงอีกวันนึงนะ
โอเคค่ะ
โอเค
ไม่เป็นแบบห้องพอดี
ไปค่ะ
มีห้องน้ำ
เข้าที่พักกัน
สวยจังเลย แล้วก็มี
เลิศมาก
โอเค
ว้าว
ครับผม โอเคไม่มีอะไรแล้วครับถ้ามีปัญหาอะไร
ห้องค่ะทุกคน มีวิวด้วยอ่ะ เลิศมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนคะ
ไปวัดภูมินทร์ค่ะ
ไปวัดภูมินทร์ค่ะทุกคน ปั่นจักรยานไว้นะคะ เดี๋ยวเจอกันที่วัดภูมินทร์นะคะ ใช่ค่ะทุกคน ปั่นจักรยานค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงถนนคนเดินน่านค่ะ ที่วัดภูมินทร์นะคะ เดี๋ยวพี่บิ๊กจะพาเราไปไหว้พระ ในวัดก่อน นะคะ เดี๋ยว เข้าไปกันเลย มาละค่ะ นี่ถนนคนเดินเขาก็กำลังตั้งกันอยู่นะคะ ขออนุญาตทรานสเลทนะคะ บางทีอาจจะเป็นพูดเหนือนะคะ จะไม่ค่อยพูดกลางสักเท่าไหร่
วัดภูมินทร์นะคะ ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะ ที่วัดนะคะก็จะมีภาพวาดฝาผนังปู่ม่านย่าม่าน หรือภาพกระซิบรักบรรลือโลกค่ะ เป็นภาพวาดที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองน่านเลยนะคะ พระอุโบสถเนี่ยจะเป็นทรงจตุรมุขที่มีบันไดนาคทั้ง4ทิศ ข้างในประดิษฐานด้วยพระประธานจตุรพักตร์4ด้านเลยค่ะ วัดนะคะสร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช 2139 โดยพระเจ้าเจตบุตรพรหมินทร์ค่ะ เจ้าผู้ครองเมืองน่านนั่นเอง ภาพจิตรกรรมฝาผนังนี้นะคะ ก็ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่เมื่อรัชกาลที่ 4 ค่ะ ใช้เวลานานถึง 7 ปี โดยภาพที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดน่านนะคะ ก็คือภาพปู่ม่านย่าม่านค่ะ ซึ่งใช้เป็นคำเรียกผู้ชายกับผู้หญิงชาวไทยลื้อ ในสมัยโบราณกระซิบสนทนากัน ผู้ชายสักหมึกผู้หญิงจะแต่งกายในชุดไทยลื้อนั่นเองค่ะ ภาพมีความประณีตมากๆเลย
สวัสดีค่ะสำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพปูม่านและย่าม่าน หรือเรียกว่าภาพกระซิบรักบรรลือโลก ปูม่านนะคะได้กระซิบรักบอกกับย่าม่านเอาไว้ว่า กำฮักน้องกุปี จากฝากเก็บไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะหนุกหนาว จากฝากเก็บไว้บนปืนอากาศกลางหาวก็กลัวหมอกหมู จะซ่อนดาวลงมาขะลุ่มจากเอาไปใส่อยู่วางควางคุ้มก็กว่าเจ้ามาปาใส่ น่าจะรู้นอกของปีไป ก็เลยเก็บเอาไว้ ในอกในใจถึงกระจอยปีนี้ จัดให้มันให้ อะฮีอะฮี ยามปูปีหลับแล้วสะดุ้งตื่นเววา หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยกลางนะคะ จะมีความหมายอยู่ว่า ความรักของพี่นี้ หากจะฝากเก็บไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว หากจะฝากเก็บไว้บนพื้นอากาศกลางหาวก็กลัวเมฆหมอกจะได้เดินดาวลงมาปกคลุมความรักของพี่เสีย หากจะฝากเก็บไว้กลางข่วงกลางคุ้มก็กลัวเจ้าเมืองมาเจอแล้วจะแย่งน้องของพี่ไป ก็เลยฝากเก็บเอาไว้อยู่ในใจของชายพี่นี้ ให้มันร้องไห้ รำพีรำพันอะไรหา ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่นก็ไม่หายใครคิดถึงค่ะ ขอบคุณค่ะ
วัดถัดมาจากวัดภูมินทร์นะคะ วัดพระธาตุช้างคำวรวิหารค่ะ ซึ่งมีอายุมากกว่าถึง 600 ปีเลยค่ะทุกคน ภายในวัดนะคะก็จะประดิษฐานเจดีย์ช้างคำทรงลังกาค่ะ สูงตระหง่าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู พระเจดีย์ของเรานะคะเนี่ยค่ะทุกคนสังเกตว่ารอบๆฐานพระเจดีย์ค่ะ จะมีรูปช้างอยู่รอบๆเลยค่ะ เขาก็เลยเรียกว่า พระเจดีย์ช้างค้ำนั่นเองนะคะ บริเวณฐานเนี่ยก็จะมีช้างอยู่ทั้งหมด 6 เชือก รวม 24 เชือกนะคะ เป็นศิลปะที่รับมาจากอาณาจักรสุโขทัย มีความสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ
ค่ะบริเวณทางเข้านะคะ ก็จะให้โชว์เอกสารการฉีดวัคซีนว่าครบ2เข็มแล้วหรือยังนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าตลาดแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงนู้นแล้วก็เราสามารถซื้อกับข้าวตรงบริเวณถนนคนเดินค่ะแล้วก็ไปกินตรงบริเวณที่เขาตั้งเป็นขันโตกไว้ให้ได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปนั่งฝั่งนู้นตรงข้างหน้าเวทีค่ะ หลังจากที่เราเดินตลาดนะคะเราก็มาเจอข้าวเกรียบปากหม้อค่ะทุกคนของโปรดของชอบของเราเลย ค่ะข้าวเกรียบปากหม้อ
ก่อนจะมีหูเสียบนั่งอ่ะเดี๋ยวนี้มันตัดออกไปเห็นละ
หลายเที่ยวแล้วนะหลายเที่ยวแล้วนะ แม่อย่ามาตื้มมาต่ำเนี่ยอย่าเบาไม่หนาหุ่นก็
ว่ามันขาดทุนไหนเอ็ม
นี่ค่ะข้าวเกรียบ เอาใส่ถ้วยก็ได้เจ้า
เออเขาก็จะไปโต้
อยู่ตรง ฝั่งทางสุดที่ไม่ใช่สี่แยก แล้วเธออยู่ตรงไหนแต่พี่ต้องไปตรง เธออยู่ตรงฝั่งสี่แยกเพราะมันจะอยู่ตรงทางนั้น เธออยู่แถวนั้นตรงที่มันมีรปภ
มาต้องเอาพักนะเจ้า มาต้องเอาพักค่ะ
โอเคพี่ไปหาโอเค
กลัวได้ไปแปลง
ว้าว มาค่ะลาบหมูคั่วยำขนุนหรือยำบะหนุนนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะกินลาบหมูคั่วค่ะทุกคน กินข้าวกับลาบหมูเนอะ
แค่หมูหนึ่งถุงค่ะแล้วข้าวสอง
มันไม่น่าจะอยู่แถวนี้ค่ะแล้วก็มีผู้ร่วมทริปอีก2คนนะคะ มา เที่ยวน่านของเราวันนี้ YouTube มันเว้ย นั่งข้างหน้าเลยจ้ะแม่
ไปสูงสุดจะลงอกฉัน
จะเป็นเหมือนร้านนั่งชิลตอนเย็นๆนะคะก็จะมีแบบ
เธอมาตัดสัมพันธ์ เอามือซ้ายไป
ซื้อกับข้าวมาทานได้
ใครไหนจะทันตั้งตัว ยังหัวใจ
มาต่อด้วยปาท่องโก๋จ้าทุกคน กินค่ะรอก่อนนะคะ
ที่ดอกจันนี่คือแบบว่าเออ
ตอนนี้นะคะก็นั่ง
เห็ดแล้วก็
กินกันแบบชิลๆค่ะแล้วก็คุยกันเรื่องพรุ่งนี้จะไปที่ไหนกัน
โกโก้ใช่ไหม
ไปโกโก้ด้วยนี่กินกาแฟที่ไรโกโก้แม่บอกว่าต้องแทะโกโก้เป็นลูกเลย
นะคะ
วันนี้จะกินสตาร์
นี่ค่ะวันที่2เรากำลังจะ ทานข้าวเช้ากันนะคะวันที่2สำหรับทริปน่านไงค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไป อำเภอปัวนะคะทุกคนเราก็นั่งรออยู่ ค่ะกระเป๋า
ลูกค้าได้อาหารหรือยังจ๊ะ
อะไรนะคะ
ได้อาหารหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะเรียบร้อย นี่ค่ะบรรยากาศตอนเช้าของที่นี่ ฝากไว้ด้วยนะคะ ยินดี โรงแรมยินดีค่ะทุกคน ไปค่ะ
อ๋อ
สักพักเข้าไปอีก10 กิโล
ไม่ สีเขียว
เฮ้ยแต่ที่จอดรถเขาบอกจอดตรงนี้นะ
ไม่เป็นไรไปจอดก่อน
มาค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โกโก้วัลเล่ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านข้างในกันดีกว่า
เอาอเมริกาโน่
เลิศ มาก กาแฟนะคะทุกคน
ได้ไปหาที่นั่งไป
นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็สั่งโกโก้ไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็น signature ของที่นี่
1 กิโล
นี่ค่ะทุกคนดูบรรยากาศ
ที่ลองเขียน search ดู
บรรยากาศดีมากๆเลย ใครที่แวะมาน่านนะคะ อย่าลืมมาที่คาเฟ่โกโก้ที่เดียวในน่านด้วยนะคะ
ใช่ไหม
โกโก้วิลเลจค่ะ
นี่ไง
นี่ค่ะจะเป็นส่วนของจำหน่ายสินค้านะคะ อันนี้คือผลิตมาจากเปลือกโกโก้เลยนะคะ ต้นของโกโก้เนี่ยคือต้นของโกโก้ มาแล้วค่ะ
นี่ไงให้คุณถ่ายรูป
เอออ่ะให้ทำ vlog มีคนทำ
ถ่ายอ่ะ
vlog
ค่ะ
<coughs> ต้องใส่นี้ด้วย
นี่ต้องถ่าย
เอาดิพี่ทำเลย
ให้พี่ไอทำ
อายอายอะถ่าย
เออเธอเป็นคนเทให้เธอเป็นคนถ่าย
เทยังไง
เทยังไงก็ได้ไม่สวยช่างมัน
ให้คนๆเนี่ยวนๆเนี่ย
เออนี่ดิเท
เอ อ
เอารู้
อ๋อ
เธอ
ตอนนี้นะคะก็เกี่ยงกันว่าใครจะเป็น
เธอไปทำไอ้นี่นะ
โอเค
คนเทนะคะ
เออได้อัดวิดีโอให้
เงียบให้อีกิฟพูดคนเดียว
ไม่เอาอะ
เธอทำ
เทเลยค่ะ
เธอทำให้อีกิฟพูด
ตรงนี้นะ
เออโอเค ไม่สวยช่างมันไม่เป็นไรกินได้ ทำไมมือสั่นแค่เท มันหนาวทำไมไม่เป็นเออเออ
ได้
ค่ะ เยิ้มๆไปเลยค่ะ
เออ
นี่เป็นเมนูที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเมนูต่อไปก็กำลังมาค่ะ สักครู่
โอเคกินนะเนี่ย ขอบคุณครับ
น่าจะเป็นโกโก้เย็นนะคะ โกโก้ standard 1
โมโหมันนี่แหละ
โอเคค่ะ
<laughs> อ่ะทำให้มัน ครับ ตรงนี้ครับ
อร่อยมากค่ะทุกคนเป็นโกโก้แบบ หอมหวานอร่อยมาก
มันเดือด
ค่ะอะไรนะอเมริกาโน่
กีฟถ่ายรูปให้พี่หน่อย
อ่ะนี่ถ่ายรูปให้กับ
ต้องหอมนะคือกินนะ ว้าว
อีกจานหนึ่งค่ะ เลิศมาก
อ่ะ
เลิศมาก
ขอถ่ายนิดนึง
กินค่ะ ต่อมานะคะ เรามาร้านขายเครื่องเงินค่ะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าเครื่องเงินข้างในจะสวยหรือเปล่านะคะ ไปกัน เลยค่ะ
Welcome to Doi Silver ค่ะ
<chuckles> นี่ค่ะเป็น มิวเซียมของเครื่องเงินนะคะ ตามที่เขาบอกว่าถ้าเป็นคนภาคเหนือถ้ามีเครื่องเงินเยอะแสดงว่าเป็นคนรวยค่ะทุกคน นี่น่าจะเป็นคล้ายๆกับชุดอะไร นี่ค่ะก็จะเป็นชุดชนเผ่าต่างๆ ไม่ใช่ชนเผ่า นี่ค่ะ นี่จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือนะคะ เครื่องมือสำหรับการทำเครื่องเงินต่างๆ ก็ไปค่ะ
จะบอกว่าจิวเวลรี่อ่ะ ฝีมือการทำนะบ้านเราเนี่ยไม่แพ้เพื่อนบ้านเลย
เป็นเครื่องเงิน เป็นรูปคล้ายๆกับใบตำลึงอะ เขาบอกว่าเป็นผลงานชื่อแด แคดอทนะคะ เป็นตำลึง เหมือนรูปตำลึง สวยมาก อันนี้เป็น อีกอันหนึ่ง แต่ว่าไม่มีตัวโชว์ มีอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นกระเป๋าค่ะ ชื่อชีวิตอำพราง อันนี้คืองานสารงามวิจิตร แล้วก็ดวงดาวแห่งอัญมณี สวยนะ เป็นลายดาว แล้วก็เป็นรูปหงส์ เป็นรูปหงส์ค่ะ สวยมาก เป็นผลงานนะคะ ของนักศึกษา สวยมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ฐานการเรียนรู้โรงงานรอยซิลเวอร์นะคะ ไปค่ะ อันนี้จะเป็นตรงนี้น่าจะเป็นจุดแรกน่าจะเป็นตรงที่เขารีดแผ่นทองก่อนนะคะ จุดรีดหลอมตรงนี้ ค่ะ แล้วก็จุดที่2จุดตอกลาย เขาจะทำ แบบตอกลาย แล้วก็จุดที่3ค่ะ จุดถักสร้อยเงิน แล้วก็จุดที่4ค่ะ จุดประกอบชิ้นงาน นี่ค่ะ จะเป็นจุดประกอบชิ้นงานนะคะ เขากำลังประกอบชิ้นงาน แล้วก็จุดที่5เป็นศูนย์ฝึกวิชางานช่างนะคะ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแบบให้ทำงาน โอเคค่ะ แล้วก็ออกมาด้านนอกกันดีกว่า ไปเลย นี่นะคะเขาก็จะตอกเป็นลายๆ นี่จะเป็นทางเข้ามาในร้านแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจเครื่องเงินก็สามารถเดินเข้ามาตรงนี้ได้เลยมีเครื่องเงินให้เลือก เยอะมากค่ะทุกคน ฝากด้วยนะคะ โรงงานดอยซิลเวอร์ค่ะ นี่ค่ะมีเยอะมากเครื่องเพชรเครื่องเงินนะคะทุกคนสวยมาก ตอนนี้นะคะเราก็มากันที่วัดภูเก็ตค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพอถึงวัดแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่านะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่วัดภูเก็ตนะคะทุกคน เข้ามาในบรรยากาศก็คือแบบดี นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่วัดภูเก็ตค่ะทุกคน สวยมาก ก็สวยมากอะ เดี๋ยวเราไปดูวิวกันดีกว่า เพราะว่าที่ signature ตรงนี้นะ วิวสวยมากค่ะทุกคน อันนี้เป็นวัด กสิณ นี่ค่ะเป็น ไปค่ะ ที่ต่อมานะคะ ก็มาเป็น พิซซ่าเห็ดค่ะทุกคน เราจะมากินพิซซ่าเห็ดกัน บรรยากาศดีนะ คนเยอะมากๆเลย ค่าจอดรถ 20 บาท แต่ว่าถ้าเราทานครบ 800 เนี่ย เราสามารถมาเบิกคืนได้นะคะ บรรยากาศคือดีมาก
พี่แฮกเป็นไร
ไปค่ะเราจะไป
ขอเชิญ
วังศิลาแดง
คิวที่19นะครับเชิญมาที่โต๊ะหน้าร้านกาแฟครับคิวที่19นะครับ
30 กว่า
เชิญมาที่โต๊ะหน้าร้านกาแฟนะครับ ขอบคุณครับ
ไปกันค่ะ วังศิลา
คิวที่19ไม่มาผมขออนุญาตก่อนนะครับ ขอเชิญคิวที่20นะครับเชิญมาที่โต๊ะหน้าร้านกาแฟนะครับ
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน กระลมลื่นมาก
เห็นฉันไหม ขี่อยากไปปะล่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวจะ ตามวังนี้นะคะ สาธุค่ะ จากที่ไปภูกระดึงมานะคะ ก็ยังจะมาเจอกันที่หน้าอีกนะคะทางขึ้นเขาค่ะ
ที่สุราษฎร์นะวัยรุ่นฆ่ากัน
โอ้
ตัดตอนเรื่องยา
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน มาแล้วค่ะพิซซ่าที่รอนานมากใครที่มาที่นี่นะคะแนะนำว่ารีบมาจองคิวแล้วก็รีบมาจองโต๊ะนะคะ
เออ
เพราะว่าแบบ
นั่งตรงกลาง
มันนานมากๆค่ะพิซซ่าเฮด
นิกกี้มันมีหลุม เมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่เขาถอยหลบหลุม
นี่ค่ะมาอีกหนึ่งห้องพักแล้วนะคะ มาถึง Sea View Hotel ค่ะทุกคน เราจะไปดูห้องพักกันว่าโอเคไหม นี่ค่ะวิวห้องใหม่ของเรา Sea View Hotel เลิศมาก
มาเดี๋ยวนี้จะ ใส่น้ำก็ มีเหรอ
ห้องน้ำดีมาก
อุ้ยสุด
เข้าใจอย่างว่าทำไมถึงเอาบิกินี่มา วิวข้างนอกค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตำบล สกาดค่ะ ขึ้นมาแบบไกลมากประมาณสัก 22 โล ไปดูวิวกันดีกว่า วิวดีมาก โห สกาดค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ดอยสกาดค่ะ ที่ร้านสกาดคอฟฟี่ค่ะ
ระยะทางไกลไหมคะที่ขึ้นมา
ไม่ไกล หยิบไปเร็ว
วิวดีมาก
พี่ถ่ายรูป
นี่แล้วค่ะเราก็มา ต่อกันที่
เขาไม่ได้บอกเขาบอกว่าจองแล้วแต่บอกเขาว่าหกจองไว้หกโต๊ะ
เลอ ไปค่ะไปค่ะ
ถ่ายบอกกินแล้วจ้า
Little Lagoon
เฮ้ยมันมีความแบบหอไอเฟลอ่ะ
ร้าน
ไปค่ะ
พี่
ใช่ร้านนี้นี่ไงแต่ว่ามันเป็นร้านให้เดินเข้าไปนั่งข้างในนะ
ใช่ไหม
ชื่อร้าน
ตอนนี้นะคะมาแล้ว ภายในร้านก็คือ ดีเวอร์ ไปดูเมนูอาหารกันค่ะ อาหารมาแล้วค่ะทุกคนสเต็กปลาของเรา แล้วก็สเต็กหมูแล้วก็ สเต็กหมูเหมือนกัน
พูดเล่น
ค่ะ
เขาป่านถ้าใช้ทำงานรัน
กินข้าวกันค่ะ
รัน
มาค่ะกินทานข้าวกัน
งานเกมจะเมาอะ
ทานข้าวกันค่ะ
ตั้งแท็กซี่มาเลย
EP น่านนะคะยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟแล้วก็ติดตาม EP 23.2 น่านไงของเราด้วยนะคะ อย่าลืมนะกดกระดิ่งด้วยกดกระดิ่งด้วย